ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้รัฐบาลก็รู้ว่ามันมีเรื่องเยอะแยะแต่แปะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องดิจิตอล
อ๋อหรือว่า
เลยเงียบไป
เบี่ยงประเด็นหน่อย
นี่คุณกำลังจะกล่าวหารัฐบาลสร้างเรื่องเหล่านี้เพื่อกลบเรื่องดิจิทัลนะ ยังมีเรื่อง
โอ๊ยมันมีเรื่องอื่นกบอยากหนักกันนี้อีก
หมูเถื่อน
เรื่องอะไร
เดี๋ยวหมูเถื่อนก่อนจะไปหมูเถื่อนไอ้เรื่องนี้
เรื่องอะไร
ผมงงมากเลยว่ะ
เรื่อง
อยู่ดีๆเอาเงินออกมาใช้กันได้ 4,000 5,000 ล้านเลยเหรอวะ
เรื่องนี้ซอฟต์พาวเวอร์
อันไหนซอฟต์พาวเวอร์เหรอ
คุณรู้เรื่องไหมคุณรู้เรื่องไหมมันขอ
อ๋อ
ปกตินะ
อันนี้เป็นอย่างนี้ฮะ
วิสุทธ์ปกตินะอาจารย์วีระแกไม่งงอะไรง่ายๆนะถ้าแกมางงเรื่อง
ครับ เอาละ
งงว่ะอ่านข่าวแล้วงงเฮ้ยอะไรวะ
ตัวเลขเงิน 5,000 เท่าไหร่อ่ะ
5,164 ล้านบาท
โอ
5,164 ล้านบาท
คณะ
้
ปั้น
กรรมการพัฒนา
11 อุตสาหกรรมฮะ
คณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
ครับ
เปิดเผยผลประชุมเห็นชอบในหลักการแต่ละโครงการกิจกรรม
ครับ
อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ 11 ด้านรวมเป็นเงิน
5,000
5,164 ล้านบาท
ครับ
เฮ้ย หมายความว่า
คณะกรรมการชุดนี้มีอำนาจเหรอ
ไม่ตอนนี้อันนี้เป็นของอนุกรรมการ
ไม่
ฮะไม่ใช่อนุ
อนุกรรมการฮะ
อนุแล้วนี่ของนี้แล้วไม่นุไม่แนะแล้ว
อนุก่อนแล้วก็ส่งกรรมการอีกทีนึงฮะ
ก็คนนั่งหัวโต๊ะใครล่ะ
ไม่นุไม่แนะแล้ว
คุณรู้เอง
ไอ้เขาเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ไม่ใช่อนุ
ฮะ ฮะ
ใช่
อืม
มันมีกรรมการชุดใหญ่ชื่อยุทธศาสตร์ซอฟต์แวร์
อืม
อันนี้คือตัวทำงานแล้วอย่างนี้แหละ
ซึ่งเป็น
ฮะ
ไม่คราวนี้มันยังไงวะเนี่ย อุตสาหกรรม festival
festival นี่เป็นเทศกาลเหรอ
ใครไม่คำถามคือผมที่ผมจะถามคุณวิสุทธ์
ครับ ครับ
ว่า หน่วยรับเงินเนี่ยมันเป็นหน่วยไหน
ไม่รู้
นั่นดิผมก็งงอยู่
คือ
อันนี้อยู่ในงบอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่ไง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 นะถึงบอกว่าเฮ้ยมันมาจากไหนอะ
กำลังจะคุยกำลังคุย
งบ67หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เอาตอนจบนี้นะฮะหลัง
ช่วยหน่อย